สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวบ้านดู่เมืองใหม่นะครับ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะฮะ เพื่อไปดูบ้าน อ่า ไม่ใช่นะ เพื่อไปดูที่ดินเปล่านะ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะ ถมแล้วนะครับ ก็ติดถนนคอนกรีตนะฮะ โดยแปลงนี้ห่างจากถนนพหลโยธินเพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้น ถือว่าไม่ไกลนะครับ อ่า ใกล้ตลาดสด อ่า บ้านดู่นะ แล้วก็ใกล้บ้านดู่เมืองใหม่นะครับ ก็ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะ เสนอขายอยู่ที่ สองล้านห้าแสน บาทครับ เหมาะมากครับสำหรับสร้างหอพักอพาร์ตเมนต์หรือ อ่า โรงแรมนะฮะ ก็แปลงนี้ห่างจากมอราชภัฏเชียงรายประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ซอยสามนะฮะ บ้านดู่ฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านดู่ซอยสี่ทับเก้านะฮะ เข้าไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะฮะ ก็จะเจอที่ดินที่เราจะขายนะครับ ก็ใครต้องการที่ดินสำหรับทำธุรกิจทำหอพักทำโรงแรมทำเกสต์เฮาส์นะฮะ ก็ได้หมดเลยนะครับผม ติดถนนคอนกรีตกว้าง ห้า เมตรเลยทีเดียวรถยนต์สวนก็ได้สบายเลยนะครับ อยู่บ้านดู่เมืองใหม่นะครับ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้เป็นที่ดินเปล่านะฮะ แล้วก็ห่างจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงหรือสนามบินเชียงรายก็ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร หรือการเดินทางเพียง เก้า นาทีเท่านั้นนะฮะ นี่ครับ ที่ดินของเราอยู่ตรงหน้าเองนี้ฮะ ก็สิ้นสุดคอนกรีตแปลงนี้พอดีฮะ ลักษณะรูปแปลงก็จะเป็นลักษณะตัว L นะครับ ถนนกว้าง ห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ
สองล้านห้า
สองล้านห้าแสน ดูตั้งแต่หัวนี่เนาะ ถนนสุดคอนกรีตเนาะ ก็เป็นที่ดินถมแล้วนะ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวาตรงหลักรั้วเลยทีเดียวนะ ลักษณะทั่วไปนะจะเป็นรูปแบบตัว L นะ อยู่ใจกลางชุมชนนะครับผม ก็สิ้นสุดแปลงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตกว้าง ห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็อยู่ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ใกล้มอราชภัฏนะ ใกล้บ้านดู่เมืองใหม่นะครับ นี่ฮะ สิ้นสุดคอนกรีตพอดีเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะฮะ ก็ลุงคุณลุงเขาชี้ว่าแนวหมุดอยู่ตรงไหนนะฮะ อยู่ตรงนี้ ตรงเสาตรงนี้เลยนะ ที่เป็นเสาไฟตรงนี้เล็กๆนะฮะ แล้วก็ตรงไป หาชนกำแพงเลยนะครับ ลักษณะทั่วไปก็จะเป็นตัว L นะครับลูกค้าที่ดินแปลงนี้นะฮะโฉนดนะฮะใบเดียวนะครับ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวาเพียง สองล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะสำหรับสร้างหอพักอพาร์ตเมนต์นะฮะ ก็แปลงนี้เหมาะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ หอพักนักศึกษาหรือว่าหอพักคนทำงานนะฮะได้หมดเลยครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็นที่ชุมชนนะฮะ ตอนนี้ก็มีคนเช่าปลูกผักสวนครัวอยู่นะครับผม ถือว่าใจกลางธุรกิจบ้านดู่เลยทีเดียวนะฮะ สองล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะฮะ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวานี่ฮะคอนกรีตนะครับ กว้าง ห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมในแปลงกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศในแปลงนะครับ ก็จะมีผักสวนครัวทั่วไปเจ้าของอ่าให้คนเช่าดูแลอยู่นะครับ ก็ปลูกกระเจี๊ยบปลูกอ่าผักกาดต้นหอมทั่วไปนะ นี่คือบริเวณรอบๆก็เห็นว่าติดกับ เพื่อนบ้านเลยนะครับรั้วเป็นแนวเลยนะครับผมไม่มีนะฮะลำเหมืองติดนะฮะ ติดกับรั้วของชาวบ้านเลยนะครับ ลูกค้าสามารถถมแล้วก็ทำ อ่าปลูกสร้างได้เลยนะครับ เป็นหอพักสวยมากเลยเดียวนะฮะ อ่าแปลงนี้ขยายได้ด้านหน้าที่เป็นต้นไม้ใหญ่นะฮะอันนั้นหนึ่งร้อยตารางวาขายที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ก็ขยายได้นะครับ เอาไว้เป็นที่จอดรถนักศึกษาหรือว่าจอดรถยนต์ได้เลยนะครับ สิ้นสุดแปลงนี้คือตรงต้นกล้วยที่อยู่ตรงหน้าเลยนะครับผม สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะฮะใกล้ตลาดสดบ้านดูนะใกล้บ้านดูเมืองใหม่นะครับ ไม่ไกลมากจากโรงพยาบาลกรุงเทพสาขาเชียงรายนะฮะ นี่ฮะมีแนวรั้วของชาวบ้านอยู่ประมาณสองด้านนะฮะลูกค้าต้องทำเองอีกสองด้านนะครับ สิ้นสุดตรงนี้ต้นต้นกล้วยนี้เลยนะครับ ก็ขายเพียงสองล้านห้าแสนบาทราคานี้ลูกค้าสามารถต่อรองกันได้กับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ นี่ต้นกระเจี๊ยบนะฮะ ก็ที่ดินถมแล้วนะฮะไม่มีบ่อน้ำไม่มีลำเหมืองนะน้ำไม่ท่วมนะครับที่สำคัญนะฮะ ก็ลูกค้าที่จะสร้างหอพักก็สามารถถมขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ขอย้ำนะครับที่ดินแปลงนี้นะฮะเหมาะมากสำหรับทำหอพักอพาร์ตเมนต์นะหรือจะปลูกบ้านนะทำเกสต์เฮาส์รีสอร์ทก็ได้หมดเลยนะครับ ก็ ใจอยู่ใจกลางเมืองตัวเมืองบ้านดู่เลยนะครับใกล้ๆถนนพหลโยธินเพียงแค่หกร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ลองทักมาได้นะฮะ ทางแชทนะฮะหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ นี่ครับนี่บริเวณโดยรอบในแปลงนะจะเห็นว่าก็โอเคเลยนะครับ
นี่เป็นทางสนามเหรอทางสนามเหรอ
ทางสาธารณะ
นี่สาน่าจะ
กว้างดีเนาะ ต้องถ้าเป็นทำต้อง
ที่เหมือนเข้านี่ว่ะทำตีไอตีแปลงนี่นะเหมือนเข้าเข้ามุมนี่
อืม อันนี้ต้องเคลียร์หมดเลยนี่ เนี่ยคนดูแลเนี่ยกะ
เอามาแล้วนะ
คนเจ้าทำสวนกะ
ว่าเอารถจอดพลย่างมาเอาฟังก็ อ้าวสวัสดีครับ อันนี้มัน สองงานกับสิบเจ็ดวันแล้วเนาะ
สองงานหนึ่งกลางนี่เนาะ
มันเป็นตัว L จ้ะ
เออเนี่ยเนี่ยแล้วมาตึกเนี่ย
ไปถึงพุ่นนะ อ๋ออันนี้ อ๋อแล้วนั่นแหละเจ้าเป็นเหรอ
นี่เป็นหัวโคมิด
แล้วนี่นี่
แล้วนี่ก็งาน
นี่จะขายล้านห้าครับแต่
อืม
เออนี่มันจะเอาล้านห้า
อันนี้นี่นี่มันนี่มันแปลงเหรอ
เออนี่เห็นแปลง
อันนี้ก็บขาย
อันนี้มันมาขายแปลงนี่จะขายแปลงนี้
ที่ป้ายฮะเนาะ
ในที่ป้ายฮะ
เจ้าของมันเลย
และอันนี้มันจะขาย
ก็ฝากแปลงนี้ด้วยนะครับ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะครับ ติดถนนคอนกรีตกว้าง ห้า เมตรนะครับ สิ้นสุดถนนคอนกรีตก็เป็นแปลงนี้พอดีนะครับ ขยายได้หนึ่งงานนะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ สำหรับที่แปลงที่ขยายนะครับ อยู่บ้านดู่เมืองใหม่นะตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ใจกลางตัวเมืองบ้านดู่เลยนะครับ แหล่งธุรกิจ แหล่งที่พักอาศัย แหล่งสำคัญของตำบลบ้านดู่เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะครับ